โอ้โห
อ๋อห้าสิบเจ็ดเป็นพระหรือเปล่า ที่ว่าพระไม่อยากออกมาเขาหลอกพระ
อะไรพระอะไรนะ ว่าอะไรนะ
พระเขาชอบพูดคนเดียวแล้วญาติเขาหลอกมา
อ๋องั้นหลอกมาก็ไปไกลเฮีย หลอกมาเนี่ยกูไม่ต้องการ
ใกล้ๆนั่งขัดสมาธิ
เป็นไรครับเจ๊
สงสัย
สงสัยโอ้
เมื่อก่อนมันโดนแค่นี้ไม่ได้แล้วมันเจ็บ
เอาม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 าสงสัยหมดเลย
เก็บเข้าไป
ดูคลิปผมเยอะนี่มากันเป็นแถบเลย สาวๆไม่มีอะไรมีแต่สว อายุรวมกันล้านกว่าปีเลยวันนี้ หลับตาพนมมือ แม่ อิติปิโสออกมา
อ๋อ
ออกไปซะเวสะภุสะเวสะภุสะ
โอ้ย
ไปเถอะไอ้เหี้ยกูไม่อยากตีคนแก่
โอ้ย
เวสะภุสะเวสะภุสะ เวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะ
โอ้ย
ตายซะตายแม่งูเอ๋ย ยี่ห่าแม่งูเอ๋ย
โอ้ย
ไม่ใช่โอ้ยแม่งูเอ๋ยต้องเอ๋ยสิแม่งูเอ๋ย
โอ้ย
กินน้ำบ่อไหน
โอ้ย
กินน้ำบ่อไหน โยกไปก็โยกมาแม่งูไป
โอ้ย โอ้ย
ไปซะมึง
โอ้ย
ไป เจาะถึงนี่เลย ไป
โอ้ย
ไป
โอ้ย
ไป
โอ้ย
ไป ไป
โอ้ยไป
ไป
ไปจ้าไป
ไป
ไป
ไปเถอะ
โอ้
อยู่น้ำหอหักพระแสงของเอาอะไร
ย
เดี๋ยวมึงเจอยักษ์ดุลจับแดกไอสัตว์ รู้ไหม
โอ้ย ไปแล้วจ้า
ไปไม่ไป
ยาย ยายไปแล้ว
ไปแล้วเหรอ
ยายไป
อยู่กับเขาทำไมล่ะ
เขาทำบุญเยอะ
โอ้ยเฮียครับ
ยายชอบ ชอบเขาไปเลยแล้ว
ไปเถอะ มาอยู่กับเขาแม่งไอ้เหี้ยก็ทรมานร่างผอมเขาก็แก่แล้ว มึงอยู่กับบีเหินไหมอ้วนๆเนี่ย เอาไหม ฮะ
ให้ยายไปเถอะ
อะไรนะ
ให้ยายไปเถอะ
ไปเถอะ ไป อย่ามาอยู่รู้ป่ะ
โอ้ย
เข้าใจไหม
โอ้ย โอ้ย
ไป ไปซะ ไปเลย ออกไป เนี่ยมึงก็ไปซะอย่างเงี้ยเวลาให้ออกดีก็ไม่ค่อยออกไอสัตว์ ไอผี ถูกไหมเอ้าจับซะหน่อยหนึ่งหนึ่งบทเพลง วับโดนแน่นอนปีศาจสักขะหาวุฒังเวสวรรณวุฒังสุวรรณวุฒังสักขะหาวุฒังไปสักขะหาวุฒังขะหาวุฒังเวสวรรณวุฒังเวสวรรณวุฒังหลุดไปด้วยสักขะหาวุฒัง
มันอยู่ที่หัวเข่าซ้าย
สักขะหาวุฒัง
หัวเข่าซ้าย
โอ้โหไอ้สัตว์โอ้ย
โอ้ย โอ้
โอ้ยสักขะหา
ย โอ้ย
เอาขามาเลยไอ้เหี้ยกูจบเลยกูถอนลาดถอนโคน
โอ้ย โอ้ย
ไป
โอ้ย โอ้ย
ไปเลย ไป
โอ้ย
ออกออกแล้วแล้ว
โอ้ย
หมดเวลาของเจ้าแล้วพูดผีปีศาจ
โอ้ย
รู้ไหมอยู่ในมนุษย์โลกมนุษย์มานานแล้วออกไปหมด ไป
ขออยู่ไม่ได้เหรอ
อยู่เหี้ยอะไรไอสัตว์
เมื่อกี้บอกจะไป
เมื่อกี้บอกจะไปไอ้เหี้ยนี้มาขออยู่มึงตอแหลกู
คนละคน
อะไรนะ
คน
คนละตัว
ละคน
โอ้ย
มีหลายตัว
มึงนี่หลายตัวเหลือเกินไอสัตว์ ลูกอยู่ไหนวะ
ลูกไม่ได้มา
โอ้โหไป
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ไป
โอ้ย
ไป
โอ้ย
ไป
โอ้ย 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 โอ้ย
โอ้ยโอ้ เหมือนจะทรมานคนแก่เนี่ยอยู่เนี่ย
โอ้ย
ไป
โอ้ย
ไปซะ
โอ้ย
รู้ป่ะ
โอ้ย
เข้าใจไหม ไม่อยากทำเลยเนี่ย
โอ้ย
ขอร้องแหละ ไปไหม ไปไหมผีจ๋า เกี่ยวติดเลยอ่ะ
ทำไมต้องไป
อะไรนะ
ทำไมต้องไปล่ะ
ทำไมต้องไป อีเหี้ยแล้วทำไมมึงต้องอยู่ มึงบอกเหตุผลนี้ว่าทำไมมึงต้องอยู่
อยู่ อยู่เพราะเขาชอบทำบุญ
ไอ้เหี้ยงั้นกูให้เขาทำชั่วดีไหม
ไม่เอา
เอ้าไอ้เหี้ยก็เกิดเขาชอบทำบุญแล้วมึงจะมาอยู่เนี่ยเดี๋ยวกูให้เขาทำชั่วเอาไหม ไป
โอ้ยเจ็บ
ทำไมต้องไปยังถามอีกไอ้สัตว์มีข้อแม้อีก
โอ้ย โอ้ย
ไปไม่ไปไม่ไปกูเกี่ยวออกเนี่ย
โอ้ยเจ็บ เจ็บ
ไปซะ
เจ็บ
ก็เจ็บสิเกี่ยววิญญาณออกอะ
โอ้ย
เกี่ยววิญญาณออกจากร่างมนุษย์เนี่ยฮะ ออกไม่ออก
โอ้ยเจ็บ
โอ้ยเจ็บแน่นอนไม่ต้องห่วงหรอกมาหาขุนกวีศรีส้ยามเนี่ยอะ
เจ็บ โอ ย โอ้ย
เจ็บเจียนตาย
โอ้ย
ไป ทำไมต้องอยู่ เอาสั่นอีกทำไมต้องอยู่
ไม่อยู่ก็ได้
ฮะ
ไม่อยู่ก็ได้
ไม่อยู่ก็ได้โอ้ยสัตว์มีเลือกได้นะอีเหี้ย ไปซะ ที่หายเหินรับรับโทรศัพท์นี่
โอ้ยเจ็บ เจ็บ
ไปยัง
โอ้ยเจ็บ
ไปยังจ๊ะ
เจ็บ
ถ้าไม่แก่นะมึงออกไปนานแล้วไอ้สัตว์
โอ้ เจ็บมาก โอ้ยโอ้ย โอ้ย
ไป
โอ้ย
โอ้ยยัง ไหนบอกว่าจะไปแล้วไงฮะทำไมต้องไป กูถามทำไมต้องอยู่
โอ้ย
เพราะมึงเพราะเขาทำบุญมากเลยต้องอยู่ด้วยไงอีห่าออกยังจ๊ะ ออกยัง
โอ้ยเจ็บ
ออกยัง
เจ็บ
เสร็จก็ออกสิ
จะออกยังไงล่ะ
ออกมาซะ
โอ้ย
ไป ไปออกไปออกงี้ไงไอ้โอ้โหไอ้สัตว์อยู่
โอ้ย
ไป
โอ้ย
ไป
โอ้ยเจ็บ
ไป
โอ้ยเจ็บเจ็บไปหมด
ไป เออเว้ย
โอ้ย
นี่ยังเบสิก
โอ้ย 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 โอ้ย
อืม
โอ้ย
วิญญาณพวกนี้
โอ้ย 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 โอ้ย
อืม
โอ้ย
รู้ทางออกหรือยังตอนนี้ไอสัตว์
โอ้ย
รู้หรือยัง
โอ้ ย
รู้รูออกยัง
จ้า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 
รู้แล้วยัง รู้แล้วนะ รู้แล้วใช่ไหม
จ้า
เออออกมาตามรูแล้วแหละอีห่า
โอ้ยเจ็บ
รู้รูออกก็ออกไป
โอ้ย
อีหอกครับ
เจ็บมาก เจ็บมาก
เฮ้ย
จะออก ออกแล้วจะไม่มาแล้ว
เออเนี่ยคำนี้กูอยากได้ยินมากที่สุดเลย รู้ป่ะ
โอ้ย
อีห่า
โอ้ย
กูยังวิญญาณกูยังเข้าร่างไม่ครบนะไอสัตว์รอมัน
โอ้ย
ถ้าเข้าร่างครบเมื่อไหร่มึงเสร็จ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวว่าแต่วิญญาณมึงเลยไอสัตว์วิญญาณกูยังไม่ครบเลยตอนเนี้ย เอาเร็ว เมื่อคืนนี้ไอสัตว์ไปกินเหล้าเอพุ่งเย็ดเข้าไปมึง
โอ้ ยโอ้ยเจ็บ
เร็ว
เจ็บเจ็บ เจ็บ เจ็บเจ็บ เจ็บ
เอาไป
โอ้เจ็บที่หัวเข่าหัวเข่าซ้าย
ผมไม่ซ้ายเซยอะไรสัตว์หัวมึงแหละ
โอ้เจ็บเนี่ยโอ้ย
ไป เออ โอ้ยกูวิญญาณกูยังไม่กลับเข้าร่างเลยเว้ย เอาเอาเอาไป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 ปล่อยเขา จะไปแล้วไปนะมึงไอสัตว์ รู้ป่ะวันนี้ไม่ใช่วันพระนรกน่าจะทำงานอยู่ ได้ดีไม่ช้า เปลี่ยนใจทันนะเว้ยคนที่ลงของเนี่ย ไป ไอ้สัตว์ ไป
โอ้เจ็บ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 
ไป เออไป
โอ้ยโอ้ย โอ้ย เจ็บเจ็บ
เอาบูนเอาผาด
โอ้ย
เออ ไป เข้ามาใครวะคนนี้ เป็นไร เขาเป็นไร
มาด้วยกันเหรอ
เป็นไรเขาไอสัตว์จะนั่งนิ่งตั้งนานไอ้เหี้ยกูถามหาญาติอยู่ อีเวน อีสัตว์
ขยับเข้ามาใกล้ๆ
เออ เดี๋ยวกูจับผีอะไรมึงเอามึงเอาไปสักมึงเอาไปไหมจะได้เปลี่ยนร่างให้ทันทีเลย อยู่กับมึงไหม
ก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรแกให้พามา
แกให้พามามึงก็เสือกพามา
ก็พามาไงก็
อ๋อมึงพาผีมาไม่รู้ตัวเลยมึงนั่งกับผีมาเนี่ย
อ้าวหนูจะไปรู้เหรอว่ามีผีหรือไม่มีผี
ตลอดแนวเลย เนาะ ตายห่าแล้วกู อ่าค่อยพามา
ถ้ารู้ว่ามีผีก็ไม่มา
เอาอีเหี้ยมึงโดนหลอกมาอีก ตายแล้วถ้ารู้ไม่ผี
เพราะว่ามาหาหมอก็ต้องมา
ถ้าหอหมอต้องมาไม่รู้ว่ามาหาหมอผีไง
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีหมออยู่นี่
เหรอกูไม่ใช่หมอไอ้กูเป็นอาจารย์ไอ้สัตว์จะเรียกกูหมอ กูไม่จบนายแพทย์มาไอ้ห่า
ทีนี้แกก็ รู้จักไง
เนาะ
ก็ให้พามา
เร็วโอ้ยสัตว์ออกไปหมด อ๋อไอสัตว์คิวเยอะยาวเหยียด ไป เอาลากไปอยู่หน้านู่น ไป เอย่องเย็ดเอเอพุ่งเย็ดไปนู่นเลยลากไป ฉายาใหม่
หมดเลยนะอย่าให้อยู่กับแกอีก
เขาบอกเขาอยากจะหาร่างใหม่เอาอยู่ไหมชอบทำบุญป่ะ